เขาขึ้นมาถึง เนินเขาค่ะ เห็นด้านล่างบ่คะ ขาวๆนะดอกพรุนนะคะพรุนพรุนปลาค่ะ เขียวๆนู่นตามฟังนนเขาจะปลูก ข้าวโพดแน่ ข้าวสาลี่แน่ประมาณเนี้ยค่ะ ข้างล่างเห็นบ่คะหลังคาแดงๆนะเป็นบ้านคน นู่นไกลๆนั่นค่ะนู่นเป็นเมืองของเฮา เป็นคอกแกะที่เขาเจ้าสิเอาแกะมา เลี้ยงอะค่ะ โอ้ยบ่ชัดนะคะ เขามาหาเลาะเบิ่งว่ามันมี เห็ดเกิดหรือยังค่ะ มาดูธรรมชาติด้วยล่ะค่ะ ดอกขาวๆนะคะดอกพรุนป่าค่ะ ที่นี่คือโรมาเนียนะคะ หาทางลงกันค่ะ ลงทางไหนเนาะ โอ้นี่ไงเนี่ยค่ะ ทางเดินของวัวของแกะนะคะ แกะก็เดินวัวก็เดินค่ะ เมื่อคืนฝนตกค่ะก็เลยดูแบบ นั่นแต่ว่าคือแห้งทะบุ สงสัยมันตกแป๊บเดียวค่ะ ช่วงนี้ดอกไม้เต็มเลยค่ะ ดอกมงดอกไม้เหมือนทาง วัวทางควายบ้านเฮาเดินเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พรุนค่ะพรุนปลาลูกมันก็สิลูกเล็กๆค่ะ มันเกิดง่ายมากเลยค่ะต้นอันนี้โอ้มีต้นเชอรี่ป่าน้ำค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ต้นเชอรี่ป่ามันบ่มันบ่เห็นดอกมันนะคะมันสะท้อนแสง นะคะ เดินไปทุกที่มีเบิดเลยอ่ะมันกำลังเริ่มบานค่ะ มันอันนี้มันอยู่ใกล้สวนเขานะคะเขาก็เดินมา เห็นต้นนี้บ่คะดอกเต็มเลย อันนี้เป็นลูกแพรป่าค่ะต้นแพรป่า นี่ค่ะ ดอกแบบนี้ คล้ายๆพรุนเลยนะคะผึ่งเฮ็ดงานเต็มเลยได้ยินเสียงอึ้งๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อู้ยังสวยงามเลยค่ะเหมือน ซากุระเมืองนอกเลย นะคะทางเดินของแกะของวัว แพปลาไอ เออแพปลาเต็มต้นนึงค่ะดอกมัน เมืองเขาจะเป็นประมาณอำเภอนะคะก็เลยแบบ ความเจริญกะ มีทุกอย่างอยู่ค่ะ มีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมีศาลมี โรงพยาบาล มีครบเลยไหมคะศูนย์ราชการเนาะ ก็ เป็นอำเภอที่แบบบ่ใหญ่ค่ะแต่ว่ามันก็เจริญเนาะ มันเจริญเพราะว่ามันเอาศูนย์ราชการมารวมอยู่ค่ะเนี่ยค่ะเห็นป่ะคะ ต้นพรุนปลาขนาดเลยนะคะดอกเนี่ย คิดตนาการเหมือนภาพอัน หมักเมฆบ้านเฮาได้ไหมค่ะ นั่นแหละจะเป็นขาวแบบนั้นเลยค่ะ ขาวเต็มไปหมดเลยมันแบบเหมือนบักเมฆบ้านเฮาเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พวกน้ำผึ้งก็เลยเป็นแบบ มีหลายแบบชนิดมากเลยนะคะ น้ำผึ้งก็แล้วแต่ว่า เขาเจ้าเลี้ยงแบบอยู่ในธงแบบใดอันถ้าดอกไม้ทุกชนิดร่วมกันเป็นน้ำผึ้งป่าแบบ น้ำผึ้งที่แบบ ร่วมดอกไม้ทุกชนิดนะคะ แต่บางที่เขาเจ้าเลี้ยงแบบ น้ำผึ้งดอกทานตะวันโดยเฉพาะอย่างสินะคะ หรือว่าน้ำผึ้งดอก แต่ละอย่างโดยเฉพาะมันนะแม่ค่ะ ตอนนี้เขากำลังเดินกลับนะคะ มาคนเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ย เป็นจนดอกโรยล่ะก็จะเริ่มเป็นหมากแล้วค่ะ อันนี้พรุนป่าค่ะ แต่ว่าการพรุนป่าเนี่ยก็ไปเฮ็ดแย้มเฮ็ดหยังได้เด้อค่ะ แต่ว่ามันเยอะมากเลยเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยมีคน มาเก็บสักเท่าไหร่ แต่ถ้า อยู่ อยู่ในเมืองเขาเจ้าก็ทางเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็เก็บไปเฮ็ดแย้มเฮ็ดหยังนะคะ แต่ว่า มันนอกมันหลายนะคะ บางทีเห็นมันหล่นเต็มนึงก็เสียดาย เอาไปกวนได้ไหมคะหน่วยที่มันสุกๆนะเอาไปกวนแล้วก็เฮ็ดเป็น เป็นคล้ายๆบักม่วงแผ่นบ้านเฮาได้ไหมคะบักขามแผ่นจังซี่ไหมคะ บักม่วงกวนเหมือนสมัยเฮาน้อยๆนะคะ เฮ็ดได้คือกันค่ะกะเติม แล้วแต่ว่าพรุ่นที่เฮาไปเก็บเป็นพรุ่นแบบส้มหรือพรุ่นแบบหวานนะคะ มันจะมีหลายแบบนะคะ ถ้าพรุ่นแบบหวานก็บ่ต้องเติมน้ำตาล เยอะมากเลยค่ะ คนอยู่นี่บ่ค่อยเฮ็ดกันเด้อค่ะ เห็นมันหล่นก็ จะปล่อยให้มันหล่นทิ่มไปจังซี่นะค่ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเอาไปกวนไปหยังสิละค่ะ เฮาเห็นสิ่งหนึ่งค่ะ มันเป็นหินนะคะ มันเป็นหินหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ หิน มองไกลๆเหมือนเห็ดเลยนะคะ แต่มันเป็นหินค่ะ ขอเบิ่งในเด้อบ่เอาดอก โอ้ย ออกมาไม่ได้ มันอยู่เลิกเกินไปค่ะ เราก็จะทิ้งมันไว้เหมือนเดิม ที่มันเป็นร่องอย่างสีน้ำมันเซาะเด้อค่ะ เวลาฝนตกน้ำไหลจากข้างบนลงมา น้ำมันเซาะ อยู่นี่ ดอกแคป่าเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวก็ออกเต็มเลยนี่ เนี่ยมีแต่ดอกมันเนี่ยค่ะ เนี่ยดอกแคป่า คนมาตัดเต็มเลยค่ะ ตัดตัดเอาต้นมันไหมสงสัยเอาตัดเอาต้นมันจะไปเฮ็ด ไปไปเฮ็ดไฟ ไปเฮ็ดฟืนนะคะ เนี่ยต้นนะต้นประจำเราค่ะ ที่เรามาเก็บนะคะ ดอกแคป่าแบบเกิดง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็เตี้ยนะเราสามารถแบบ มาเก็บ เอาไปลวกกินได้เลยค่ะ แกงส้มนะคะ ที่เขาเจ้าเฮ็ด โอเคค่ะ ฮอดจะฮอดเฮือนแล้ว แค่นี้เด้อค่ะ